ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี พันโทกิติพงษ์เกตเดชาผู้บังคับกองพันฐานสื่อสารที่ สิบเอ็ด กองพลฐานม้าที่ หนึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ท่านเป็นประธานคณะกรรมการการตรวจเลือกนะคะเมื่อวานนี้มีผู้เข้ามารายงานตัวเนี่ยสามร้อยสามสิบสามคนโดยการตรวจเลือกเป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิดของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงกลาโหมอย่างเคร่งครัดค่ะการตรวจเลือกค่อนข้างคึกคักเลยนะคะ เมื่อนายน้องบอยค่ะน้องบอยกิติเมธสการันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้องแชมป์อนุกูลพิลึกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและก็ คุณรามสิทธิ์พรหมโตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือว่าน้องลูกพีซ สามคนนี้เป็นสาวประเภทสองค่ะผู้ที่มีภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดทั้งสามท่านหน้าตาดีทีเดียวนะคะเดินทางมาเข้ารับการตรวจเลือกปรากฏว่าก็สร้างสีสันให้กับเมื่อวานนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ